สวัสดีครับ
ค่ะโอ้โหตอนนี้เองนะคะตลาดหุ้นไทยนะคะก็เขาเรียกว่าพุ่งวิววิววิวมาเมื่อเช้านี้ 1,147 จุดนะคะแล้วตอนนี้ก็
ดิ่งลงเลยครับ
ถอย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 มา 1,138 จุด
ครับผม
สถานการณ์ตลาดนี้เป็นอย่างไรคะคุณเมฆคะ
ผมคิดว่าคงย่อตัวระยะสั้นนะครับ
ค่ะ
น่าจะย่อตัวระยะสั้นในส่วนของตัวดัชนีเซ็ตเองจริงก็ มีระดับราคาสำคัญแต่ถ้าเกิดยังไม่ต่ำกว่า 1,127 จุดนะครับยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นอยู่
ค่ะ
ยังมีโอกาสขึ้นมากกว่าลงอยู่นะครับน่าจะเป็นการย่อตัวระยะ
1,000เท่าไหร่นะคะ
1,127 ครับ
โอ้โหแหมถอยมากคุณนิพนธ์คุณนิพนธ์ให้ 1,130
อ๋อนิดเดียว
คุณเมฆให้ถอยมาอีก2จุดนะคะ ตามกันไป
ครับผม
ต้องก็จะไม่ลงใช่ไหมคะ
นะครับ
ลงได้เต็มที่ระดับนั้น
ใช่ครับจริงๆผมคิดว่าน่าจะลงระยะสั้นแล้วก็จริงๆอย่างที่บอกว่ามันขึ้นถึงแนวต้านนะครับคนที่เชื่อทางด้านเทคนิคก็มีคนขายส่วนหนึ่ง
ค่ะอ๋อ ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็คือขอให้ลงก่อนทางด้านเทคนิคแล้วก็คอยปรับตัวอีก
ใช่ครับถ้าเกิดว่าใครที่ขายไปแล้วก็ลงไม่มีโอกาสซื้อคืนนะครับ
ค่ะ ลงแล้วมีโอกาสซื้อคืนนะแต่คนไม่ขายก็ไม่เป็นไรก็ถือไปก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่ายังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นต่างชาติยังคงซื้ออยู่เมื่อวานซื้อเพิ่มอีก 3,000 กว่าล้าน
อ๋อแต่ฟิวเจอร์ของคุณเมฆนี่โป๊ะเชะเลยนะมา805ให้เห็นเลยวันนี้
มันบังเอิญพอดี
<laughs> เจ๋งจริงๆนะคะ
นะครับบังเอิญพอดีเลย
ค่ะโอ้โหแกพูดมานานนะคะคุณผู้ฟังแล้ววันนี้ก็เอาซะเลยโดนของคุณเมฆละ805แล้วก็ปรับแนวต้านแล้วก็ลงมาเอาละช่วยดูให้อีกได้ไหมคะว่าแนวรับแนวต้านทางด้านฟิวเจอร์เป็นยังไงต่อคะ
ครับ สำหรับส่วนของฟิวเจอร์แนวรับก็เป็นที่788นะครับ
ค่ะ788
788 ใช่ครับจาก
ค่ะ ค่ะ
volume analysis นะครับคือข้อมูลที่มีการสะสมนะครับในรอบ7วันที่ผ่านมานะครับว่ามีคนรับที่เท่าไหร่จริงๆเมื่อวานที่ผมบอกไว้จริงๆมีการรับที่แถวๆ797
ค่ะ ค่ะ
798เยอะใช่ไหมครับแล้วก็ขึ้นไปถึง805ละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลงมาเนื่องจากตอนนี้มันผมก็จะว่ามันต่ำกว่า797ที่เคยบอกไว้แสดงว่ามันหลุดแนวรับแรกลงมาแล้ว นะครับน่าจะมา
ค่ะ
ลุ้นแนวรับถัดไปแต่ว่าโดยกราฟเทคนิคเนี่ยนะครับหลังจากที่หลุดแนวรับแล้วเนี่ยเราก็ยัง ไม่ได้ให้มีการรับคืนนะครับเพราะว่าโดยทางเทคนิคเนี่ยยังมีการปรับตัวระยะสั้นอยู่และเชื่อว่ายังจะลงได้อีกอย่างน้อยเนี่ยไปถึงพรุ่งนี้เช้าครับถ้าจะติดตามว่าเขาจะ
ค่ะ
rebound ไหมต้องติดตามตอนบ่ายวันพรุ่งนี้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะแนวรับคือ788ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อรอบนี้นะคะตอนนี้795กันอยู่นะคะ
ครับแถวๆนี้เลย
ตอนนี้ใครลองก็ไม่ทันแล้วมั้งเหลือไม่กี่จุดเอง
ใช่ใช่ใช่ครับ
<laughs> ค่ะคุณเมฆ นั่นก็คือเทรนด์แต่ว่า uptrend ก็ภาพใหญ่ๆก็ยังมองว่าตลาดหุ้นไทยต้องขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับเนื่องจากทิศทางเงินของต่างชาตินะครับโดยเหตุผลนี้นะครับน่าจะสำคัญ
ค่ะ เงินทุนต่างชาติยังไหลเข้ามาอีกไหมคะดูจากกราฟเทคนิคของคุณนะคะ
จริงๆโอกาสไหลเข้ามานะครับแล้วก็เงินบาทก็มีการแข็งค่าขึ้นนะครับจริงๆเงินบาทเราก็แข็งค่าขึ้นต่อเนื่องแหละแล้วก็จริงๆยังคงแข็งค่าเรื่อยๆนะทำให้เราเชื่อว่าจริงๆเงินยังน่าจะยังคงไหลเข้าอยู่
ค่ะ อ๋อค่ะเงินบาทแข็งต่อเนื่อง
นะครับ ใช่ครับเทียบกับ
ค่ะ
US ดอลลาร์นะครับ
ค่ะเฉพาะดอลลาร์นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะโอ้โหรอบ
เป็นแนวโน้มที่ดีครับ
ค่ะรอบนี้มีคนบอกว่าถ้านะคะพี่นิพนธ์บอกว่าถ้าหากตลาดหุ้นไทยวิ่งกระฉูดไป PE เท่ากับฟิลิปปินส์เพราะฟิลิปปินส์ทำ new high ดาวโจนส์ทำ high ไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้
ครับ
ถ้าไทยไปทำ PE ที่17ตลาดมันอยู่ที่ 1,400 โอ้โห
จริงๆ ผมคิดว่า
ค่ะ
ตลาดหุ้นไทยอาจจะไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับคือในสมัยก่อนจะมีความเชื่อกันว่า
ค่ะ
PE หุ้นไทยเหมาะสมอยู่สัก 12-13 เท่า
ค่ะ
แต่เนื่องด้วยจริงๆในช่วง 2-3 ปีหลังที่ผ่านมานักลงทุนต่างชาติเนี่ยมีการใส่เงินเข้ามาในตลาดหุ้นบ้านเราเยอะรวมไปถึงเราก็เข้าใจว่าตลาดเอเชียมันก็ได้รับความนิยมไปด้วยผมเข้าใจว่าต่อไปในอนาคตเนี่ย ดัชนี PE เหมาะสมของดัชนีหุ้นไทยจะไม่ใช่อยู่ที่ 12-13 เท่าแล้วล่ะผมว่าน่าจะอยู่สูงกว่านั้น
ค่ะ
ถ้าถามว่ามันจะมาก 17 เท่ามันก็เป็นไปได้
17 เท่าเนาะแล้วก็คูณณฐานตรงนี้ราคาเซ็ตอยู่ณระดับนี้ก็จะบวกไปอีก 200-300 จุด
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะก็เป็นไปได้นะคะกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น
เป็นไปได้ครับเนื่องด้วยเหตุผลของเงิน นะครับมันต้องเคลื่อนย้าย
ค่ะ สภาพคล่องของโลกมันเยอะขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
คุณเมฆบอกว่าคิวทองกันเหลือเกินนะตอนนี้คุณเนี่ย <laughs> เพราะเป็นคนเขียนโปรแกรม e-finance ด้วยแล้วก็ดูในเรื่องราวของกราฟเทคนิคไปด้วยแล้วก็พื้นฐานด้วย
ครับ
ค่ะ
จริงๆก็ต้องให้ความสำคัญทั้งคู่
ก็ ค่ะในเรื่องราวของช่องทางการลงทุนคุณเมฆอยากจะแนะนำนักลงทุนลักษณะไหนกับสภาพตลาดแบบนี้นะคะ
จริงๆในลักษณะตลาดแบบนี้นะครับใครที่ลงทุนในหุ้นตัวใหญ่พวกเซ็ต50อย่างเงี้ยครับถ้าเกิดเราเห็นต่างชาติยังคงซื้ออยู่เรา น่าจะยังลุ้นได้ครับก็คือถือต่อไปได้ นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สะดวกในการเฝ้าหน้าจอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่สามารถ short against port ได้คือขายแล้วซื้อคืนได้ราคาต่ำกว่าที่ขายถ้าใครคิดว่าทำไม่ได้ก็ใช้ลักษณะถือ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เฝ้าหน้าจออยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
แล้วเห็นโอกาสว่าอย่างบ่ายๆอย่างเงี้ยนะครับเรารู้ว่าเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยมีโอกาสย่อตัวลงในเช้าวันพรุ่งนี้
ค่ะ
เราอาจจะตัดสินใจขายไปบางส่วนสัก 10-15% แล้ว
ค่ะ
ในตอนเช้ามันต่ำลงไปแล้วก็ไปซื้อคืนในจำนวนที่เท่าเดิมกับที่ขายไปเพื่อทำให้ต้นทุนโดยรวมต่ำลงแค่นั้นเองนะเป็นกลยุทธ์พยายามลดต้นทุน
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
โดยที่เราไม่เพิ่มจำนวนหุ้นนะครับสมมติเราเคยซื้อ
อ๋อดีเนาะแล้วก็เอาเงินเท่าเดิมแต่ได้หุ้นเพิ่มขึ้น
1,000 หุ้นหรือ เราก็ซื้อ 1,000 หุ้นเท่าเดิม อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ
อ๋อค่ะ นี่เป็นกลยุทธ์นะคะแล้วก็ต้องเรียนรู้เทคนิคกราฟด้วยสำหรับบางท่านเองก็จะฝาก marketing กว่าท่านจะโทรศัพท์ไปหา marketing ได้หรือกราฟราคาอาจจะไม่ได้ดั่งใจของท่านท่านก็ต้องเรียนรู้เครื่องมือการลงทุนบ้างบางส่วนนะคะคุณเมฆ
ใช่ครับจริงๆมีความรู้ติดตัวจะดีที่สุด
นั่นคือสิ่งที่นักลงทุนไทย ค่ะ นักลงทุนไทยต้องทำอย่างนี้แล้วนะคะ ไปหวัง marketing หวังอะไรก็ไม่ทันการกับสิ่งที่เรารู้ตั้งแต่เช้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นช่วงบ่ายเราก็ขายไปก่อนช่วงเช้า แล้วก็ช่วงบ่ายมารอรับได้ โดยอาศัยเทคนิคกราฟนะคะ
อ่า
คุณผู้ฟังและก็อย่าแบบสั่นหัวว่าไม่เอาไม่รับในเรื่องราวข้อมูลข่าวสารตรงนี้นะคะ มันมีความจำเป็นมากในโลกยุคนี้นะคะ ต้องเรียนรู้บ้างนะคะ เราก็จะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า
ใช่เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวถ้ามีอะไรเราก็จะติดตามคุณเมฆไปเรื่อยๆคิวทองเหลือเกินนะคะ
ใช่เลย ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ